สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำที่แขวนหรือที่เก็บกระดาษชำระเรานะครับ อันนี้ครับ ปกติห้องน้ำเรานะครับ ก็จะไม่มีที่แขวนนะครับ บางที่นะครับ บางบ้านก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ แต่ก็ไม่ต้อง อ่า ตกใจนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีทำที่แขวนจากไม้แขวนเสื้อแขวนผ้าเราครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับเราก็ตัดออกเลยนะครับ ก็ทำหาไม้แขวนเสื้อที่เราทิ้งแล้วก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องเอาของใหม่นะครับ เราก็จะตัดใช้ครีมเลยครับ ตัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัดทำการตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าตัดต้องใช้ออกแรงนิดนึงนะครับ เราก็จะมาดัดลงเลยนะครับ ดัดแล้วก็ได้ลักษณะนี้นะครับ นะครับ หลังจากที่เราทำการดัดลงแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแขวนที่ห้องน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่มีที่แขวนนะครับ ส่วนมากนะครับ เราก็จะวางไว้แถวโถน้ำอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามาแขวนได้นะครับ วิธีการแบบที่ผมทำนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้นะครับ แล้วก็สามารถดึงมาใช้ได้ตามสบายเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นการทำที่แขวนกระดาษชำระเราง่ายๆนะครับ จากไม้แขวนเสื้อนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ